วัดดุสิดารามวรวิหาร มีพระเจดีย์ประจำมุม หรือพระเจดีย์ประจำทิศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ คือตั้งอยู่ที่มุมทั้งสี่ของพระอุโบสถ แทนที่จะตั้งตามมุมของเจดีย์ประธาน ตามคตินิยมที่เคยเป็นมา พระเจดีย์ประจำมุมวัดดุสิตแต่ละด้านมีรูปแบบที่แตกต่างกัน ด้านหน้าซ้ายและขวาของพระอุโบสถ เป็นพระเจดีย์ทรงปราง รูปทรงดอกข้าวโพด สิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นศิลปะสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ คือการทำฐานพระเจดีย์แบบสถาปัตยกรรมย่อมุมไม้ยี่สิบ ส่วนพระเจดีย์อีกสององค์ ด้านซ้ายและขวาหลังพระอุโบสถ เป็นพระเจดีย์ทรงเครื่องย่อมุมไม้สิบสอง ประดับลวดลายปูนปั้น ซึ่งเป็นรูปแบบเฉพาะที่นิยมสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย